เช้าวันหนึ่งริมตลาดสดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ลมเย็นพัดมาพร้อมกลิ่นปลาสดๆสาวขายปลายืนจัดเรียงปลาลงในตะกร้า สายตาเธอสอดส่ายไปทั่ว เพราะผู้คนเริ่มหนาแน่นกว่าปกติ ทันใดนั้นมีชายแปลกหน้ามายืนใกล้ร้าน เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาด แต่รองเท้าเปื้อนดินเล็กน้อย ดวงตาของเขามองมาที่เธออย่างลึกซึ้ง หัวใจของสาวขายปลาเต้นแรงอย่างประหลาด ชายแปลกหน้าเอ่ยขอความช่วยเหลือ เขาลื่นล้มบนกองน้ำแข็งปลา มือสั่นขณะพยายามลุกขึ้น สาวขายปลารีบวิ่งเข้าไปจับแขนเขา น้ำแข็งเย็นชื้นติดมือเธอทันที สายตาของเขาเธอไม่เคยเห็นมาก่อน มีทั้งความเจ็บปวดและความสงสารผสมกัน เสียงลมพัดใบไม้กระทบหลังคาตลาด และเสียงเรียกปลาของแม่ค้าอื่นๆคล้ายเป็นฉากหลังของความตึงเครียด เมื่อเขาลุกขึ้นยืนได้ มือของเขายังสั่นแต่ดวงตายังคงจ้องมาที่เธอ เขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก ขอบคุณเธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น แต่มีบางอย่างในรอยยิ้มนั้นที่ทำให้หัวใจเธอสั่น สาวขายปลายังยืนตัวแข็ง เธอไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ กลิ่นปลายังคงฉุนแต่กลับไม่ทำให้เธอรู้สึกเวียนหัว เพราะหัวใจของเธอกำลังเต้นรัวจนแทบจะหยุด เขาหยิบมือของเธอเบาๆ ดวงตาของเขาจ้องลึกลงไปในใจ แล้วเขาก็พูดคำพูดหนึ่ง คำพูดนั้นทำให้เธอแทบช็อก เพราะไม่เคยคิดว่าใครจะพูดแบบนี้กับเธอในชีวิตจริง เขาบอกว่าเขาคือมหาเศรษฐีพันล้าน ที่เดินทางมาโดยไม่เปิดเผยตัวตน และการช่วยเหลือของเธอคือสิ่งที่เขาไม่อาจลืม เขายื่นมือออกมาอีกครั้ง พร้อมคำพูดที่ทำให้โลกของเธอสั่นไหว ได้เลยนี่คือการต่อจากจุดที่หยุดไปโดยยังคงเน้นความตื่นเต้นความช็อกและอารมณ์ของสาวขายปลา มือของเขายังคงประสานกับมือเธอ ความอบอุ่นแผ่ซ่านผ่านปลายนิ้ว หัวใจของเธอสับสนระหว่างความกลัวกับความตื่นเต้น ใบหน้าของเขาใกล้เข้ามา ลมหายใจของเขาอุ่นและหอมอ่อนๆ เหมือนกลิ่นทะเลผสมดินเหนียวจากตลาด เขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น ขอบคุณเธอและบอกว่าอยากตอบแทน สาวขายปลายังนิ่ง ไม่รู้จะพูดอะไรออกไป เพราะน้ำหนักของคำพูดนั้นทำให้โลกรอบตัวเธอเหมือนหยุดหมุน ผู้คนในตลาดยังเดินพลุกพล่าน แต่เธอเหมือนอยู่ในฟองสบู่ที่เงียบสนิท ทุกเสียงรอบตัวเลือนลาง และมีเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังชัดเจน เขาก้าวใกล้ สายตาจ้องลึกลงไป เหมือนพยายามอ่านทุกความคิดของเธอ แล้วเขาก็เอ่ยคำถาม คำถามที่ทำให้เธอแทบลืมหายใจ เพราะเขาพูดอย่างจริงจัง และใช้ถ้อยคำที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน เขาขอแต่งงาน เพื่อเป็นการตอบแทนการช่วยเหลือของเธอ สาวขายปลาใจสั่น ไม่รู้จะยิ้มหรือร้องให้ดี ร่างกายเธอแข็งทื่อ แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ตลาดรอบตัวเหมือนจางหาย เหลือเพียงเธอและเขา เธอพยายามหายใจลึกๆ พยายามเรียกสติกลับคืน แต่ทุกอย่างกลับยิ่งชัดเจนขึ้น กลิ่นปลาความเย็นของน้ำแข็งเสียงลม ทุกสิ่งผสมกันจนทำให้ความรู้สึกของเธอช็อกอย่างที่สุด เธอจ้องไปที่ดวงตาเขาอีกครั้ง แล้วทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนเวลาหยุดหมุน หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ และเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ได้เลยนี่คือการต่อเรื่องไปสู่ช่วงที่ตึงเครียดและช็อกที่สุด สาวขายปลายังยืนตัวแข็ง มือของเธอเย็นเฉียบแม้จะจับมือเขาอยู่ สายตาของเขาไม่ละจากเธอ ทุกอนูรอบตัวเหมือนช้าและชัดขึ้น เสียงปลากระแทกตะกร้าน้ำไหลจากแม่น้ำลมพัดใบไม้ ทุกเสียงกลับทำให้ความรู้สึกของเธอหนักแน่นขึ้น เขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจบนแก้ม ใจเธอสั่นราวกับมีฟ้าผ่า สายตาของเขาแฝงความจริงจังและความลึกลับ เขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น ฉันอยากให้เธออยู่กับฉันตลอดไป สาวขายปลากลืนน้ำลาย คำพูดนั้นทำให้สมองเธอว่างเปล่า หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ร่างกายเธอสั่นด้วยความตื่นเต้นและกลัวปนกัน เหมือนกำลังยืนอยู่บนขอบหน้าผาที่สูงชัน เขายื่นมืออีกครั้งแต่คราวนี้แน่นกว่าเดิม ดวงตาของเขาเจาะลึกเข้าไปในใจเธอ และเสียงรอบตัวเริ่มจาง ความเงียบปกคลุมตลาด แม้เสียงผู้คนยังดังอยู่แต่เธอกลับไม่ได้ยิน แล้วเขาพูดคำหนึ่ง คำพูดนั้นทำให้เธอแทบช็อก ถ้าเธอตอบตกลงเพียงครั้งเดียว ทุกสิ่งในชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สาวขายปลารู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ลมพัดแรงทำให้ผมเธอปลิว น้ำแข็งที่เธอจับยังเย็นเฉียบ แต่หัวใจกลับร้อนแรงจนแทบระเบิด เธอมองไปที่มือเขามือที่ถืออนาคตของเธอไว้ และในวินาทีเดียวความกลัวและความตื่นเต้นปะปนกันจนเธอไม่อาจหายใจ ร่างกายเธอสั่นริมฝีปากสั่น เธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกไป เพราะทุกคำตอบเหมือนมีน้ำหนักเท่ากับทั้งโลก ความเงียบและความตึงเครียดในตลาดทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น และเธอรู้ทันที ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ได้เลยนี่คือการต่อไปสู่จุดหักมุมที่สุดของเรื่องให้ความตึงเครียดและความช็อกสูงสุด สาวขายปลายังยืนนิ่ง สายตาของเธอจับจ้องไปที่ชายแปลกหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอไม่ทันสังเกตว่าฝูงคนรอบตลาดเริ่มหายไปทีละคน เหมือนทุกสิ่งรอบตัวเธอถูกดูดเข้าสู่โลกของเขาเพียงสองคน เขาก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม มือของเขาสัมผัสมือเธอแน่นขึ้น ดวงตาเขาเปล่งประกายลึกลับและเย็นเยียบ เหมือนรู้ทุกความคิดทุกความลับในใจเธอ แล้วเขาพูดคำหนึ่ง คำพูดนั้นช็อกเธอจนแทบล้มทั้งยืน ฉันไม่ได้ขอเธอแต่งงานเพราะต้องการตอบแทนเพียงอย่างเดียว เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ก้องกังวาน ฉันเลือกเธอเพราะเธอคือคนเดียวที่ฉันมองเห็นจริงๆ สาวขายปลากลืนน้ำลาย ความจริงที่เธอไม่คาดคิดทำให้หัวใจปั่นป่วน ร่างกายเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ กลิ่นปลาและลมเย็นกลับทำให้เธอรู้สึกเวียนหัว เหมือนโลกทั้งใบหมุนเร็วและช้าไปพร้อมกัน เขาก้าวใกล้มากขึ้น ใบหน้าของเขาอยู่ใกล้จนเธอเห็นละอองน้ำลมที่พัดมา และทันใดนั้น เขาจับคางเธอให้เงยขึ้น สายตาของเขาเจาะลึกจนเธอแทบมองไม่ออกว่าอะไรจริงหรือหลอก ถ้าเธอตอบตกลง เขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น เธอจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกครั้ง สาวขายปลารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ราวกับมีพลังลึกลับควบคุมหัวใจและจิตใจเธอ มือของเธอสั่นริมฝีปากสั่น แต่ก่อนที่เธอจะทันตอบ ร่างกายของเธอก็รู้สึกเหมือนลอยขึ้น และตลาดรอบตัวค่อยๆลบเลือน เหลือเพียงความมืดและแสงจางๆของดวงตาเขา ทุกสิ่งเกิดขึ้นเร็วเกินไป และเธอรู้ทันที ว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ใช่เพราะคำขอแต่งงานแต่เพราะความลึกลับและอำนาจของชายตรงหน้า ได้เลยนี่คือการต่อไปสู่จุดช็อกที่สุดและพลิกความคาดหมายของเรื่อง ร่างของสาวขายปลารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืด หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ลมเย็นพัดผ่านร่างแต่กลับทำให้เธอร้อนจนเหงื่อซึม เสียงตลาดเสียงผู้คนเสียงน้ำไหลทุกอย่างหายไปหมด เขาจับมือเธอแน่นกว่าเดิม สายตาของเขาเหมือนมองทะลุจิตใจ ฉันไม่ได้เลือกเธอเพราะโชคช่วยหรือเพราะความเมตตา เขาพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ฉันเลือกเธอเพราะเธอคือคนเดียวที่ไม่กลัวฉัน คำพูดนั้นทำให้เธอแทบลืมหายใจ ร่างกายสั่นแรงเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต กลิ่นปลาที่เคยคุ้นกลับเหมือนกลายเป็นควันไฟ และความเย็นของน้ำแข็งกลายเป็นความร้อนเผาไม่ผิว เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากของเขาอยู่ใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจทุกความคิดของเธอถูกกลืนหายไป เหมือนเวลาหยุดหมุน และเธอไม่สามารถหนีจากสายตาเขาได้ ถ้าเธอตกลง เขากระซิบ เธอจะไม่ใช่เพียงคู่ชีวิต แต่จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ฉันสร้าง สาวขายปลารู้สึกเหมือนจิตใจและร่างกายถูกแยกออกจากกัน ความหวาดกลัวความตื่นเต้นและความสงสัยผสมกันจนคลุ้มคลั่ง เธอพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงไม่ออก ทุกอย่างรอบตัวเริ่มสั่นไหว และแสงรอบๆตัวเขาก็เริ่มพร่าเลือน ทันใดนั้น เธอเห็นภาพตลาดที่คุ้นเคยเลือนหายไป แทนที่ด้วยตึกสูงและแสงไฟเจิดจ้า ร่างของเธอถูกลากเข้าสู่โลกใหม่ ที่เธอไม่รู้จัก และที่สำคัญที่สุด เธอรู้ว่า ชีวิตของสาวขายปลาคนนี้ จะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไป ได้เลยนี่คือการต่อไปสู่ตอนจบสุดช็อกและสะเทือนใจของเรื่อง สาวขายปลายืนอยู่กลางโลกใหม่ ตึกสูงและแสงไฟเจิดจ้าทำให้ตาลาย เสียงเครื่องยนต์รถรางและคนจำนวนมากดังรบกวนทุกประสาทสัมผัส แต่สายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่ชายแปลกหน้า เขาหันมามองเธอ รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับ ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตใหม่ของเธอ น้ำเสียงนั้นนุ่มลึกแต่เย็นเยียบ เหมือนมีพลังบางอย่างควบคุมโลกใบนี้ สาวขายปลาพยายามก้าวถอยหลัง แต่ร่างกายเธอเหมือนติดอยู่กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนราวกับจะระเบิด เธอพยายามถามเขาว่า นี่คืออะไร และทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ เขายื่นมือมาอีกครั้ง สายตาของเขาเจาะลึกเข้าไปในใจเธอ นี่คือโลกของฉัน เขากระซิบ และเธอคือคนเดียวที่ฉันเลือก ทันใดนั้น เธอเห็นใบหน้าของผู้คนรอบตัว ทุกคนหันมามองเธอเหมือนรู้ทุกความลับ บางคนยิ้มบางคนหัวเราะและบางคนไม่สบตา ความรู้สึกแปลกประหลาดและหวาดกลัวผสมกันจนคลุ้มคลั่ง เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนดังสะท้อนในหัว ร่างกายเริ่มสั่นและเหงื่อซึมเต็มหน้า กลิ่นปลาที่เคยคุ้นกลับกลายเป็นกลิ่นโลหะและควันไฟ เธอพยายามเรียกสติ แต่ความรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าสู่เขาและโลกใบนี้ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ดวงตาเขาเปล่งประกายแปลกประหลาด ถ้าเธอตกลงอยู่กับฉัน เขากระซิบ เธอจะไม่เคยกลับไปเป็นสาวขายปลาอีก สาวขายปลารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนรอบตัว ความกลัวความตื่นเต้นและความสงสัยรวมกันจนหัวใจแทบแตก และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่า ทุกการตัดสินใจของเธอ จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ไม่ใช่แค่เพราะความรัก แต่เพราะความลึกลับและอำนาจของชายตรงหน้า โลกของเธอเปลี่ยนไป และเธอไม่อาจหวนกลับไปสู่ชีวิตเดิมได้อีกต่อไป ได้เลยนี่คือการต่อไปสู่ฉากสุดท้ายที่ช็อกที่สุดเปิดเผยความลับลึกของชายแปลกหน้าและชะตากรรมของสาวขายปลา ชายแปลกหน้าเอ่ยเสียงเบา แต่ทุกคำเหมือนสะท้อนในหัวใจของเธอ เธอคิดว่าฉันเป็นเพียงมหาเศรษฐีธรรมดา เธอยังคงมองเขาตาค้าง เขายิ้มบางๆ และเผยความจริงที่ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ฉันคือคนที่สร้างอาณาจักรทั้งหมดนี้ขึ้นมา เขาชี้ไปยังตึกสูงและแสงไฟที่รอบตัว แต่โลกนี้ไม่ใช่โลกธรรมดา ร่างกายของเขาเหมือนแผ่พลังบางอย่าง ทำให้ทุกอย่างรอบตัวสั่นไหวและเปลี่ยนรูปไป สาวขายปลารู้สึกเหมือนจิตใจและร่างกายถูกดึงออกจากโลกเดิม ทุกความทรงจำเกี่ยวกับตลาดปลาและชีวิตเดิมของเธอเริ่มเลือนหาย แต่ภาพเขายังคงชัดเจนเกินกว่าจะลืม ดวงตาเขาเจาะลึกเข้าไปทุกความคิดทุกความรู้สึกของเธอ ฉันเลือกเธอไม่ใช่เพราะความเมตตา เขาพูดเสียงนิ่งแต่หนักแน่น แต่เพราะเธอคือคนเดียวที่ฉันเชื่อใจได้ คนเดียวที่สามารถอยู่กับฉันในโลกนี้ และไม่หวาดกลัวสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจ หัวใจของสาวขายปลาเต้นแรงจนแทบหยุด ความตื่นเต้นผสมความหวาดกลัว ร่างกายเธอสั่นจนไม่สามารถถอยหนีได้ และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่า เธอถูกเลือก ไม่ใช่เพื่อชีวิตเดิม แต่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโลกลึกลับและอำนาจเหนือธรรมชาติของเขา ชายแปลกหน้ายื่นมือออกมาอีกครั้ง สายตาเขาเต็มไปด้วยอำนาจและความลึกลับ ถ้าเธอตกลง เขากระซิบ ชีวิตเดิมของเธอจะหมดไป และเธอจะกลายเป็นคนของฉันตลอดกาล สาวขายปลาหยุดหายใจ ร่างกายแข็งทื่อ สมองว่างเปล่า หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด และในวินาทีนั้น เธอรู้ชัดเจนว่า ไม่มีทางหวนกลับ โลกเก่าและความเรียบง่ายของเธอ ได้สูญสลายไปตลอดกาล ได้เลยนี่คือฉากสุดท้ายแบบช็อกขั้นสูงสุดเปิดเผยผลลัพธ์ของสาวขายปลาอย่างเต็มรูปแบบ สาวขายปลายืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ทุกความคิดเกี่ยวกับชีวิตเดิมและตลาดปลาเลือนหายไป ร่างกายของเธอรู้สึกเบาลอยราวกับไม่ได้อยู่บนพื้นโลกเดิม ชายแปลกหน้าเอื้อมมือมาจับมือเธอแน่น สายตาเขาเจาะลึกเข้าไปทุกอนูของจิตใจเธอ ตั้งแต่วันนี้เธอคือส่วนหนึ่งของโลกของฉัน เสียงเขาก้องกังวานเหมือนสะท้อนในหัวใจเธอ ไม่มีชีวิตเดิมไม่มีใครที่จะเข้าใจเรา นอกจากเราเพียงสองคน แสงรอบตัวเธอเริ่มพร่าเลือน ตึกสูงและไฟเจิดจ้ากลายเป็นภาพฝันประหลาด ร่างของเธอรู้สึกถูกดูดเข้าไปในแสงสว่างสีเงิน กลิ่นปลาที่เคยคุ้นจางหาย แทนที่ด้วยกลิ่นโลหะและกลิ่นไฟฟ้า เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก ร่างกายสั่นแรงจนเหมือนจะแตกสลาย และในวินาทีเดียว ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ชายแปลกหน้าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เขาคือผู้ควบคุมโลกแห่งอำนาจเหนือธรรมชาติ ผู้สร้างทุกสิ่งรอบตัวและผู้กำหนดชะตากรรมของเธอ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้า ตั้งแต่การช่วยเหลือเขาที่ล้มบนกองน้ำแข็ง เป็นเพียงการทดสอบเดียว เพื่อดูว่าเธอกล้าหรือไม่ที่จะยอมรับโลกของเขา สาวขายปลาสะดุ้งสุดตัว แต่ร่างของเธอไม่สามารถหนีได้ สายตาของเขาจับจ้อง และร่างเธอเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกลึกลับนั้น หัวใจและความคิดของเธอถูกผูกมัดเข้ากับเขาโดยไม่อาจแก้ไข ตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้ว เขากระซิบด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจ และทันใดนั้น สาวขายปลารู้สึกตัวเองหายไป โลกเก่าและความเรียบง่ายของเธอหมดสิ้น เหลือเพียงความมืดและแสงสีเงินที่จับมือเธอกับเขาไว้ตลอดกาล หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด สมองเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความสงสัย และเธอรู้ชัดเจนว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ชีวิตของเธอจะไม่เคยกลับไปเหมือนเดิมอีก ได้เลยนี่คือฉากปิดท้ายสุดสะเทือนใจเผยชีวิตของสาวขายปลาในโลกลึกลับของชายแปลกหน้า เมื่อแสงสีเงินจางลง สาวขายปลาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องกว้างสูงตระหง่าน ผนังทำจากแก้วสะท้อนแสง พื้นเป็นโลหะเย็นเฉียบ แต่ทุกอย่างดูสวยงามและเหนือจริง ชายแปลกหน้าหันมาหาเธอ รอยยิ้มของเขาเย็นเยือกแต่เต็มไปด้วยอำนาจ นี่คือโลกของเรา เขาพูด เธอจะไม่มีความอดทนและชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักหายไปแล้ว สาวขายปลามองไปรอบตัว เสียงลมและน้ำในตลาดแทบไม่เหลือ แทนที่ด้วยเสียงเครื่องจักรและแสงสะท้อนนับล้าน หัวใจของเธอสั่นแรง ความรู้สึกกลัวและตื่นเต้นปะปนกันจนแทบระเบิด เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขายังจับมือเธอแน่น ตั้งแต่วันนี้เธอคือส่วนหนึ่งของฉัน ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเข้าใจเรา นอกจากเราเพียงสองคน สาวขายปลาพยายามหายใจ แต่ร่างกายรู้สึกหนักเหมือนถูกพันธนาการ ทุกความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตเก่าของเธอ ตลาดปลาบ้านเกิดและเพื่อนฝูง เริ่มเลือนหายไปในหัว แทนที่ด้วยภาพของตึกสูงแสงไฟและโลกเหนือธรรมชาติของเขา เธอพยายามพูดแต่เสียงไม่ออก สมองเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสน ทุกสิ่งรอบตัวเธอถูกชายแปลกหน้าควบคุม และเธอรู้ว่า ไม่มีทางหนีจากเขาได้ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ความรู้สึกทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นทั้งสงสัย ทุกสิ่งรวมกันจนทำให้เธอแทบคลุ้มคลั่ง และในวินาทีนั้น เธอรู้ชัดเจนว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ชีวิตของเธอจะถูกผูกมัดกับชายลึกลับนี้ตลอดกาล แสงสีเงินส่องกระจายทั่วร่างของเธอ มือของเขายังคงประสานกับมือเธอแน่น ร่างของเธอรู้สึกเหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกเหนือธรรมชาติ ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักหายไป เหลือเพียงความมืดและแสงสว่างที่จับเธอกับเขาไว้ ชีวิตของสาวขายปลาคนนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตลอดกาล ได้เลยนี่คือตอนพิเศษต่อเนื่องเผยความเปลี่ยนแปลงภายในใจและพลังของสาวขายปลาในโลกใหม่ เมื่อเวลาผ่านไป สาวขายปลารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง หัวใจที่เคยเต้นแรงด้วยความกลัว เริ่มค่อยๆเรียนรู้ความสงบและความมั่นใจ ร่างกายและจิตใจของเธอเหมือนเชื่อมโยงกับพลังของโลกเหนือธรรมชาติรอบตัว ชายแปลกหน้ายืนอยู่ข้างเธอ สายตาของเขายังคงเจาะลึกเข้าไปทุกความคิด แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป มีเพียงความตื่นเต้นและความท้าทายที่เติบโตขึ้นในใจ เธอเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัว แสงไฟแผ่นโลหะและอาคารสูงทุกแห่ง มีพลังบางอย่างตอบสนองต่อความคิดของเธอ ราวกับโลกนี้รับรู้และยอมรับเธอ ทุกการเคลื่อนไหวของมือและสายตาเธอ สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ ความรู้สึกกลัวผสมกับความตื่นเต้นค่อยๆกลายเป็นพลัง หัวใจของเธอเต้นอย่างมั่นคง สมองของเธอเริ่มมองเห็นลวดลายของพลังที่ซ่อนอยู่ และความเข้าใจว่าโลกใหม่แห่งนี้ ไม่ใช่เพียงความหรูหราและอำนาจของชายแปลกหน้า แต่เป็นโลกที่เธอสามารถสร้างมันรวมกับเขาได้ ชายแปลกหน้าเงยหน้ามองเธอ รอยยิ้มของเขาแฝงความภูมิใจ เธอเรียนรู้เร็วเกินคาด เขาพูด และนี่คือเหตุผลที่ฉันเลือกเธอ ไม่ใช่เพราะโชคช่วยแต่เพราะเธอมีศักยภาพที่จะอยู่กับฉันในโลกนี้ สาวขายปลารู้สึกถึงความแข็งแกร่งใหม่ ความหวาดกลัวในตอนแรกแทบหายไป แทนที่ด้วยความมั่นใจและความท้าทาย เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ตอนนี้ เธอพร้อมจะเผชิญทุกสิ่ง พร้อมที่จะใช้พลังและความสามารถของตัวเอง เพื่ออยู่รอดและเติบโตในโลกเหนือธรรมชาติแห่งนี้ เธอเหลือบมองชายแปลกหน้า รอยยิ้มของเขาและสายตาที่เต็มไปด้วยพลังทำให้เธอรู้ว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเขาจะร่วมกันสร้างโลกใบนี้ และไม่มีใครหรืออะไร ที่จะหยุดชีวิตใหม่ของเธอได้อีกต่อไป ได้เลยนี่คือฉากสุดท้ายที่สะท้อนทั้งความลึกลับอำนาจและความสัมพันธ์ของสาวขายปลากับชายแปลกหน้า แสงสีเงินค่อยๆกระจายทั่วห้องกว้าง สาวขายปลายืนข้างชายแปลกหน้า ทั้งสองมองไปยังเมืองสูงตระหง่านที่เต็มไปด้วยแสงไฟและพลังเหนือธรรมชาติ เธอรู้สึกถึงความผูกพันลึกซึ้ง ไม่ใช่เพียงเพราะเขาเลือกเธอ แต่เพราะโลกนี้สอนให้เธอรู้จักตัวเอง ทุกความสามารถทุกความคิดทุกแรงบันดาลใจ สามารถสร้างหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัวได้ ชายแปลกหน้าเอื้อมมือมาจับมือเธออีกครั้ง รอยยิ้มของเขาแฝงทั้งความอบอุ่นและอำนาจ ตั้งแต่วันนี้เราจะเดินไปด้วยกัน เขากระซิบ ไม่ใช่เพียงเป็นคู่ชีวิตแต่เป็นพันธมิตรในโลกของเรา สาวขายปลายิ้มอย่างระมัดระวัง แต่ครั้งนี้ยิ้มด้วยความมั่นใจ หัวใจของเธอเต้นด้วยความตื่นเต้น ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นความพร้อมรับมือกับทุกสิ่ง พลังรอบตัวเริ่มตอบสนองต่อเธอ แสงไฟสะท้อนแก้วและพื้นโลหะเย็น เหมือนกำลังรอให้เธอสั่งการ และเธอรู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวของเธอ สามารถกำหนดโลกนี้ได้ ชายแปลกหน้าเงยหน้ามองเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเชื่อใจและอำนาจ เธอคือคนเดียวที่สามารถอยู่กับฉันในโลกนี้ได้ เขากระซิบอีกครั้ง และฉันเชื่อใจเธอมากที่สุด สาวขายปลาพยักหน้า หัวใจเต้นแรงด้วยความมั่นใจ เธอรู้ชัดเจนว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอจะไม่เพียงแค่รอดชีวิตในโลกใหม่นี้ แต่จะเติบโต และกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังเหนือธรรมชาติที่ชายตรงหน้าเป็นผู้ควบคุม แสงสีเงินส่องกระจายทั่วร่างของทั้งสอง โลกแห่งตลาดปลาเก่าบ้านเกิดและชีวิตเดิม ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงโลกเหนือธรรมชาติ พลัง และความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครหรือสิ่งใดหยุดได้ หัวใจของสาวขายปลากระแทกแรง ความตื่นเต้นและความมั่นใจผสมผสานกัน เธอพร้อมแล้ว พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ พร้อมที่จะอยู่กับเขา และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปด้วยกัน ได้เลยนี่คือตอนจบอย่างสง่างามและสมบูรณ์ของเรื่องให้เรื่องจบด้วยความลึกลับผสมความอบอุ่นและความหวัง แสงสีเงินค่อยๆจางลง สาวขายปลายืนข้างชายแปลกหน้า สองมือยังประสานกันแน่น แต่หัวใจของเธอไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป รอบตัวเริ่มสงบลง เสียงเครื่องจักรและแสงไฟยังคงอยู่ แต่เหมือนโลกนี้เริ่มเปิดให้เธอเรียนรู้และเติบโต ทุกสิ่งไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้ ชายแปลกหน้าเงยหน้ามองเธอ สายตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น โลกนี้อาจไม่ง่ายเสมอไป เขาพูดเบาๆ แต่ฉันเชื่อว่าเธอพร้อมแล้ว สาวขายปลายิ้มตอบ ครั้งนี้ยิ้มด้วยความมั่นใจและความสงบ หัวใจของเธอเต้นอย่างสมดุล ทั้งความตื่นเต้นความหวาดกลัวและความหวัง รวมกันกลายเป็นพลังแห่งชีวิตใหม่ เธอรู้แล้วว่าตั้งแต่วันนี้ ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิม แต่ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป เธอพร้อมที่จะเผชิญทุกความท้าทาย พร้อมที่จะเรียนรู้ และเติบโตไปกับโลกใบใหม่ ชายแปลกหน้าประคองมือเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วย